ชีวิตสุดทรมาน อดีตนักร้องดังเผย ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง อดีตนักร้องลูกทุ่งเสียงหวาน เอกพจน์ วงศ์นาค เจ้าของผลงานเพลงที่สร้างชื่อให้กับเขาก็คือ ทหารเกณฑ์คนจน ที่ล่าสุดออกมาเล่า พร้อมเผยถึงมรสุมชีวิตที่สุดแสนจะทรมาน ในรายการคุยแซ่บโชว์ ซึ่งเอกพจน์เล่าถึงการเป็นโรคเวรโรคกรรม ทำให้ต้องเบรกงาน เพราะป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง น่าจะระยะ สองถึงสาม ด้วยความที่เริ่มบวมขึ้นที่คอ จนกระดุมเสื้อติดไม่ได้ เริ่มแน่น ก็ให้คุณหมอตรวจดู ก็ผ่าเอาชิ้นเนื้อมาตรวจ ซึ่งพบว่ามีเชื้อมะเร็ง ก็รักษาเลย ให้เคมีบำบัด สิบสอง ครั้ง แล้วก็ต้องระวัง เพราะว่าเวลาเราให้คีโม มันจะมีผลข้างเคียง ทำให้ภูมิต้านทานต่ำ โอกาสที่จะได้รับเชื้อ หรือโอกาสที่จะป่วยอย่างอื่น มันค่อนข้างที่จะรวดเร็ว ซึ่งคุณหมอได้เผยถึงสาเหตุของการเกิดมะเร็งว่า ปกติตนพักผ่อนน้อย ค่อนข้างเป็นคนเครียด ซึ่งอาจจะเกิดจากความผิดปกติของเม็ดเลือดขาว เกิดขึ้นได้สำหรับผู้ชายที่มีอายุ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ปี ก็ต้องคอยตรวจ และเมื่อถูกถามว่ากลัวตายไหม ด้านเอกพจน์ได้เผยว่าไม่กลัวตาย แต่กลัวที่จะจากคนที่เรารัก คนที่ผูกพัน เป็นห่วงคนข้างหลังมากกว่าเอกพจน์ยังได้เล่าอีกว่า ตอนนี้หายหมดแล้ว ช่วงแรกๆมีไปพบคุณหมอ สาม เดือน หก เดือนและ หนึ่ง ปี ซึ่งตนคิดว่าการเป็นโรคนี้เหมือนเป็นกรรมช่วงหนึ่ง คนที่เป็นมะเร็งเขาบอกว่ามันเป็นโรคเวรโรคกรรม ก็ต้องยอมรับสภาพไป แต่ที่ทำให้ผ่านมาได้ เพราะคนที่อยู่ข้างตัวเรา จะเป็นคุณแม่และครอบครัว ภรรยาและลูกก็ให้กำลังใจ รวมถึงคนรอบข้างหลายคนก็ให้กำลังใจ ที่สำคัญเวลาอารมณ์เราฉุนเฉียว พอมานั่งนึกถึงก็สงสารเขานะ เขาต้องมา เขาต้องมารองรับอารมณ์ของเรา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม